แปลงอ้อยของเรานะครับ ซึ่ง วันนี้ก็นะครับ วันที่ 8 นะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นแปลงอ้อยนะครับ สุพรรณ 10 ที่เรานะเพิ่งได้ปลูกนะครับ อันนี้ก็ 2 เดือนนะครับ 2 เดือน พอดีว่าเมื่อวานนะสุรินทร์นะฮะ บ้านเราฝนตกหนักมากๆนะครับ สุรินทร์เมื่อวานตกหนักมากนะครับ ตกประมาณนะครับ 2 ชั่วโมง พอดีอ้อยได้น้ำนะครับ ก็เลยนะวันนี้พามาชมนะครับ กำลังเคี้ยวเลยนะครับ อันนี้เป็นสี่สายพันธุ์นะครับ ซึ่งรวมอยู่ในแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหยวนเจียงนะครับเพื่อน อันนี้หยวนเจียงนะครับ พอดีมือผมดำไปหน่อยนะครับ วันนี้ซ่อมรถไถทั้งวันนะครับ อันนี้หยวนเจียงนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นโรคแล้วนะครับ อันนี้โรคก็ปลูกโดนหน้าแล้งนะครับ พอดี พวกนี้จะเป็นหนอนฮะ หนอนเจาะ หนอนเจาะกอนะครับ อันนี้หยวนเจียงนะครับ ก็มีหยวนเจียง แล้วก็สีสำโรง สีสำโรง 1 นะครับ ซึ่งสั่งท่อนพันธุ์มานะในกลุ่มนะครับ ก็เอามาปลูกไว้แปลงนี้นะครับ สีสำโรงก็ปลูกไว้อยู่ประมาณสองร่องนะครับ วันนี้ก็มานะอัปเดตนะเรื่องอ้อยนะฮะ ให้ FC อ้อยนะครับที่นะครับ อยากจะถามนะฮะ อยากจะได้ความรู้อะไรนะที่เกี่ยวกับเรื่องอ้อยนะครับ วันนี้คนทำอ้อยจะให้ความรู้ทุกคนนะครับ ใครที่ต้องการจะถามนะครับ อยากจะรู้ว่าปลูกอ้อยนะฮะเดือนมกราซึ่งเป็นนะเดือนที่มีความแห้งแล้งนะครับ ว่าอ้อยจะมีโอกาสรอดไหมนะครับ อันนี้คือนะปลูกเดือนมกรานะครับ ประมาณปลายเดือนมกราครับ เห็นว่าอ้อยสวยมาก อันนี้ก็นะล่าสุดก็มีการนะใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ 4600 ผสมกับ 15 15 15 นะครับ โรยตามร่องแล้วก็นะครับ ขุดดินนะฮะ กลบโคนนะครับ เพื่อให้อ้อยได้กินปุ๋ยนะครับ สูตรนี้ก็ต้องมีน้ำรดนะครับ ถ้าไม่มีน้ำรดเนี่ยใส่ไปอ้อยตายนะครับ จะเห็นว่าอ้อยเขียวมากนะครับ เพราะว่ามีน้ำรด ไม่ใช่น้ำประปานะครับ รด อ้อยเริ่มแตกกอนะครับ แตกกอสวยนะครับ นี่เป็นสุพรรณบุรี 50 นะ ซึ่งผมปลูกมา 8 ปีนะครับ ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะที่ได้มานะครับ ก็พยายามหาปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ขยายกลัวนะฮะพันธุ์จะสูญหายนะครับ ก็เลยปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้เช่าเขานะครับ สัญญาเช่าอยู่ 3 ปีฮะ อันนี้ไม่ใช่แปลงผมเองนะครับ อันนี้แต่ก่อนก็จะปลูกแบบ เป็นกอนะครับ ปลูกแบบเป็นกอ แต่บังเอิญว่า ท่อนพันธุ์ มันยังเหลืออยู่นะครับ ก็เลย โยนใส่ให้หมดก็เลยนะเป็น หนาเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยมองไม่เป็นกอนะครับ แต่ก่อนก็จะปลูกเป็นกอนะครับ เม็ดหนึ่งก็หลุมหนึ่งเม็ดหนึ่งก็หลุมหนึ่งนะฮะ อย่างนี้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นกออย่างนี้นะครับ พอดีท่อนพันธุ์เหลือเยอะนะครับ ก็เลย โยนให้หมดก็เลยมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะฮะดูทรงแล้วนะฮะ7 เดือนก็น่าจะ นำไปตัดนะฮะใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะฮะก็ ขอบคุณครับทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ อยากรู้อะไรนะเกี่ยวกับเรื่องอ้อยนะครับ เราจะตอบทุกท่านนะครับ รู้จริงเราก็ตอบครับ รู้ไม่จริงเราก็ไม่ตอบนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ